วันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กิจวัตรประจำวันก็คือการมาให้อาหารน้องหมาจุดแรกก็คือแม่ด่างสหกรณ์เครดิตยูเนียนธรรมรังสี ซึ่งตอนนี้มันก็มีไอ้ลูกหมาลูกกระติ๋งเนี่ย ลูกกระตองเนี่ยไอ้ตัวเล็กเนี่ยมาเป็นเพื่อนไม่รู้ใครเอามาปล่อยมาเลี้ยงไว้ มันยังไม่มีชื่อ ก็เรียกมันว่าแม่หางดอกหลังอานเนี่ย ก็มันจะมีพี่น้องมันอยู่ตัวตัวผู้ แล้วมันจะนั่งหอบหายใจฮืดฮืด ทุกวันนี้ไม่รู้มันหายไปไหนแล้ว ใครเอาไปเลี้ยงแล้วก็ไม่รู้ เนี่ยตอนนี้มันก็อยู่กันสองตัว พอดีไม่ค่อยเหงาอ่ะไปแล้ว จุดให้ข้าวน้องหมาจุดที่สองจุด แม่ดำเดินผู้เดียวดายเอ้วันนี้ปกติมันจะมีไอ้ด่างนวลมาช่วยกิน วันนี้ไอ้ด่างนวลไม่ยักมาไม่รู้หายไปไหนไม่รู้วันนี้ ปกติมันจะสแตนบายเฝ้าอยู่ตรงเนี้ย รอกินข้าวอยู่วันนี้ไม่รู้ไปไหน เออเดี๋ยวจะลองเรียกมันสักหน่อยที่ว่ามันอ่าอันนี้คือจุดให้ข้าวน้องหมาจุดที่สามแก๊งปิรันย่า อ่ามันกินกันแก๊งนี้รู้สึกว่ามันจะมีระเบียบวินัย เราให้ชามแต่ละสีของมันประจำตัว มันกินแต่ว่าพอกินสักพักถ้าเกิดจะหมดแล้วไอ้เนี่ย ไอ้ลูกแง่ชอบจะทำให้เสียขบวนการหมด ไอ้ระเบียบวินัยของ หมาจะจะเริ่มหายไปเนี่ยก็ยังดีว่ามันยัง ยังไม่วุ่นวาย เหมือนกับไอ้แก๊ง แก๊งกวนเมืองโอ้โห กินแทนที่จะกินคนละ คนละไอ้ ขันมันไปกินรวมกัน แล้วก็แย่งแสดงว่ามันเคยแย่งชิงกิน ขันเดียวกันจนชินนะ ไอ้พวกนี้กินคนละขัน มันก็เป็นหมาจรจัดโดยแท้จริง ไม่มีเจ้าของโดยแท้จริงเลยอาศัยอยู่ตาม โรงเกลือพอฝนตกก็ไปอยู่โรงเกลือที่มีหลังคา ถ้าฝนไม่ตกก็มาอยู่โรงเกลือที่ว่า เอ่อ ไม่มีหลังคานอนอาศัยหลบร่มเงาอยู่ เออ ถ้าไม่มีใครให้กินก็อด ถ้ามีใครให้คนให้กินเมตตาสงสารก็อิ่ม แต่เราให้มันทุกวัน เป็นกิจวัตรเลยเพราะว่า มันเคยกินแล้วเกิดปล่อยให้มันอดมันก็จะ หา หากิน ด้วยตัวเองไม่ได้มันไม่ไปหาที่ไหนแถวนี้มันอยู่กลางนาเกลือเวิงว่างว่างเปล่า ห่างไกลบ้านผู้คน แล้วช่วงนี้ ไม่มีการทำนาเกลือด้วยมันยิ่งอดหนักเข้าไปใหญ่ ให้แม่เนี่ยดูดิ ไอ้พวกนี้เห็น ตามมาอีกแล้วเดี๋ยว มัน อืม แม่นี่ก็กลัวเนี่ยดูดิเนี่ย วุ่นวายไปเลย แต่พวกนี้มา standby อยู่ตลอดเลยเนี่ย เออมาเดี๋ยว เนี่ย หลบซุกกลัวกลัวเขา เนี่ยจุดให้ข้าวดอกมาจุด ที่ สี่แม่เขียวลูกครึ่ง ก็มาหลบกินกลางตากแดดตรงนี้ พอถูกไอ้พวก พวกนี้มันลัก ลุกลานที่ทางหมดแล้ว เนี่ย ก็ให้มันกินเหมือนกัน ไม่เอา ไม่เอาไม่เอา โอ้มันกินอะไรของมันไอ้ยักษ์ ไอ้ลายพาดกรเนี่ย แล้วก็แม่นวลเนี่ยกินเรียบร้อยหน่อย พอแล้วอ่ะเดี๋ยวอาหารเม็ดให้มา อืม อาหารเม็ดเถอะไม่เอามานี่ ไม่แย่งเขามานี่เลย มาเอา อืม อืม แม่ ตะกะตะกาม มีสมบัติผู้ดีเลย น่ะดูแม่นวลก็ยังกิน เงือบน้ำน้ำไม่รู้หู หัวนั่นไปโดนอะไรมา หมาพวกนี้มัน เกิดมาทรมาน นะ แม่เขียวลูกครึ่งกินเข้าไป เออ ต้องเฝ้าเดี๋ยวนั่นมาแย่ง อืม จุดที่ห้าแก๊งกวนเมือง มาแล้ว นี่ เดี๋ยวเราเอาข้าวไปให้ตัวขาเป๋ ที่นู่นดีกว่าเพราะว่าพวกนี้มากินแถวนี้แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาเอาถ้วยชาม เออนกพิราบพิราบมาแล้ว ไอ้นั่นมีหมาเจ็บอยู่ตัวบ้านโน้น เออเดี๋ยวไปมันที่นู่นก่อน